เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครครับ
มีใครอยู่ไหม
ก่อน
ไหล
เฮ้ยทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ก่อน โอ้ย
แรงเกินไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย นะครับผม นี่นะ เหี้ยคาตาเลย
ชัดสองลูกตาเลยอะพี่
ไอ้เชี่ย ก่อน เหม็นไหม มาอีกแล้วเลือด เออ อ่ะถ้ามึงจะมา
ยังไง
ชั้น3เดี๋ยวขึ้นแน่นอนนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย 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 ระวังนะมึงก่อนไปกวงเป็นแบบเมื่อวานนี่เหี้ย ลุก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 กูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว อะไรอะ เดี๋ยว
ไม่น้องนะ
ไม่รู้พี่มันไม่เป็นไรแต่ว่าเลือดมันออกมาจากแถวๆตัวไอ้กรแต่ไม่มีอะไรพี่ เนี่ยพี่ดูดิ
พี่เอ็ม ชัดเจน
ทุกคนครับ
ชัดเจน
ทุกคนครับในตู้ครับ
โอ้ยเหี้ยโคตรชัดเลยสัส
เขาอยู่ในตู้
ไอสัตว์ไปดูหลังตู้
ไปดูหลังตู้ไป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 หลังตู้นะ
ทีมอยู่จริง
ไปดูไปดู
ๆเฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเอาศพใครมาฝังไว้ในตู้เหรอ แต่มันไม่เคยเจอที่นี่นะ
ไม่เคยเจอครับ
ตอนที่เรามากับรวมเพจผีก็ไม่เคยเจอที่นี่
พื้นที่ตกสำรวจพื้นที่ตกสำรวจ
แล้วมันจะมาตกแบบนี้ได้ยังไง ไอ้เหี้ยเมื่อวานก็เดินก็ไม่เห็นมีเลย
ไม่รู้ครับ ไปครับทุกคนขออนุญาตย้ายเพจครับ